ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะเราก็อยู่คาบโฮมรูมกัน ครูก็จะมาบอกว่าพรุ่งนี้ครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ทุกคนนำอุปกรณ์มาเนาะ เพราะว่าโรงเรียนเรานะคะจะทำ Big Cleaning Day กัน ก็จะมีให้นักเรียนนำอุปกรณ์มาช่วยนะคะ มาช่วยกันนะคะ ก็คือหนึ่ง จะมีพร้า มีเสียม แล้วก็มีไม้กวาดนะคะ แล้วก็ผ้าเช็ด เอาผ้าเศษก็ได้นะ ใครจะเอาพร้ามา หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ ใครจะเอาไม้กวาดมาคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นผ้าเศษนะคะ ก็จะให้ผู้หญิงนะคะนำมาทุกคนนะคะ หรือว่าใครนำอุปกรณ์อันไหน หรือว่าบ้านไม่มีนะคะ ก็นำอุปกรณ์ที่สามารถช่วยเพื่อนได้นะคะ แล้วก็นำมานะคะ แล้วก็ถ้าใครว่างหรือว่าทำอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครูก็จะให้ขึ้นไปทำบนห้องด้วยนะ เพราะว่าห้องเราก็สกปรกนะคะ เราก็จะทำให้ห้องสะอาดแล้วก็น่าเรียนนะคะ แล้วก็คนที่ไม่นำมานะคะ ครูก็จะให้หัวหน้าห้องนะคะ เช็คว่าใครไม่นำมาบ้าง ใครเอามาบ้างนะ เพราะว่าเราก็จะมีคะแนนจิตวิสัยนะคะ ให้กับนักเรียนนะคะ ค่ะคาบโฮมรูมนะคะ ก็จบแค่นี้นะคะ เพราะว่าครูก็มีเรื่องจะมาบอกแค่นี้เนาะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเอาผ้าหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถทำความสะอาดแล้วก็ช่วยเพื่อนได้นะคะ